สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการชิงแชมป์โลก 2024 นะครับ รอบ 32 คนสุดท้าย ณ Crucible Theatre ประเทศอังกฤษ โดยจะทำการแข่งขันวันที่ 20 เมษายน ถึง 6 พฤษภาคม 2567 นะครับ แชมป์เก่ารายการนี้ ลูก้า เบลเซล เอาชนะ มาร์ค เซลบี้ 18-15 เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุด Maximum Break 147 แต้มมี 2 คนนะครับ มาร์ค เซลบี้ และคาเลนวิลสัน แชมป์รายการนี้รับเงินรางวัล 500,000 ปอนด์นะครับ รองแชมป์รับเงินรางวัล 200,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 15,000 ปอนด์ รางวัลพิเศษสำหรับผู้ทำ Maximum Break 147 แต้ม 2 ครั้งครับ ในซีรีส์ Triple Crown ครับ ในฤดูกาลเดียวนะครับ รับเงินรางวัล 147,000 ปอนด์ ซึ่งมี 2 คนนะครับที่ยังอยู่บนเส้นทางเพื่อชิงรางวัลนะครับ ก็คือ ดิงจุนฮุยและมาร์ค อัลเลน ผลแข่งรอบ 32 คนประจำวันที่ 21 เมษายน 2567 มีดังนี้ครับ เริ่มที่คู่ที่ 1 ครับ เป็นการแข่งขัน session ที่ 2 ครับ จางอันดาพบกับแจ็คโจนนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับไม่มีผิดพลาดนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยน ไม่มีพลิกนะครับ แจ็คโจนนำรวดเดียวนะครับ เป็นเกมเอาชนะจางอันดา 10-4 เฟรมนะครับ คู่ต่อมาครับเป็นซ้ายปืนกลจัดทรัมป์พบกับโฮเซนวาฟีอีครับ คู่นี้จบ session แรกนะครับ จัดทรัมป์นำ6-3 นะครับ เริ่มทำการแข่งขัน session ที่ 2 ครับ ก็ไม่มีพลิกโผนะครับ จัดทรัมป์แรงไม่มีตกครับ ขึ้นนำรวดเดียวม้วนเดียวจบครับ เอาชนะโฮเซนวาฟีครับ 10-5 เฟรมครับ คู่ต่อมาครับ กัปตันอาลีคาร์เตอร์ครับ พบกับสตีเฟนแม็กไกวร์ จบ session แรกนะครับ กัปตันอาลีคาร์เตอร์นำสตีเฟนแม็กไกวร์ 5-4 เฟรมครับ ลง session ที่ 2 ครับ เริ่มเกมมาดูสูสีคู่คี่นะครับ ผลัดกัน เก็บเฟรมเก็บแต้มนะครับ แต่กัปตันอาลีคาร์เตอร์ครับมาแผ่วปลายตั้งแต่ช่วงเฟรมที่ 14 นะครับ มาโดนสตีเฟนแม็กไกวร์นะครับตบ 4 เฟรมรวดครับแซงเข้าป้ายเอาชนะ 10-7 เฟรมนะครับ โอ้โห คู่นี้พลิกนิดหน่อยนะครับ สุดยอดมากนะครับสำหรับสตีเฟนแม็กไกวร์นะครับ คู่สุดท้ายครับ ทอมฟอร์ดพบกับริกกี้วอร์เดนนะครับ คู่นี้ทำการแข่งขัน session ที่ 2 นะครับ จบ session แรกนะครับ ทอมฟอร์ดนำ6-3 เฟรมนะครับ เริ่มทำการแข่งขัน session ที่ 2 ครับ ทุกอย่างยังคงเดิมนะครับ ริกกี้วอร์เดนทำได้ดีขึ้นเล็กน้อยครับ แต่ก็ต้านไม่ไหวนะครับ ทอมฟอร์ดฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆ ดักแทงเก็บเฟรมเก็บแต้มมาเรื่อยๆนะครับ ท้ายมาปิดแมตช์ในเฟรมที่ 16 นะครับ เอาชนะริกกี้วอร์เดนไป 10-6 เฟรมนะครับ มาร์คเซลบี้พบกับโจโอคอนเนอร์เป็นการแข่งขัน session แรกนะครับ เริ่มเกมนะครับ โจโอคอนเนอร์ออกตัวได้ดีนะครับ ขึ้นนำนะครับ มาร์คเซลบี้ไล่ตามตีเสมอนะครับ มาเสมอกันที่ 2-2 ครับ หลังจากนั้นครับโจโอคอนเนอร์นะครับ ดักแทงนะครับ เมื่อมีโอกาสเข้าเบรกไหลยาวๆนะครับ เก็บ 5 เฟรมรวดนะครับ จบ session แรกครับ โจโอคอนเนอร์นำมาร์คเซลบี้ 7-2 เฟรมมานะครับ ฉลามหินมาแผ่วปลายนะครับในช่วง session แรกนะครับ คู่ต่อมาครับ นักมายากลชอนเมอร์ฟี่พบกับลู่เหาเทียนครับ เริ่มเกมชอนเมอร์ฟี่ขึ้นนำก่อน 2-0 เฟรมครับ ลู่เหาเทียนไล่บี้ไล่จี้ตามตีเสมอนะครับ เป็น 3-3 นะครับ หลังจากนั้นครับ ลู่เหาเทียนโดนเวทมนต์นะครับ นักมายากลดักแทงเก็บ 3 เฟรมรวดนะครับ จบ session ที่ 1 นะครับ นักมายากลชอนเมอร์ฟี่นำ 6-3 เฟรมนะครับ ในรอบ 32 คนนะครับ ผู้ชนะรับเงินรางวัล 30,000 ปอนด์นะครับ แพ้ตกรอบรับเงินรางวัล 20,000 ปอนด์นะครับ ต่อไปเป็นตารางแข่งรอบ 32 คนนะครับ session ที่ 1 ครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 16.00 น.นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 แท็กซี่แกรี่วินสันพบกับสจวตบิงแฮม มาร์คเจวิลเลียมพบกับซือจี้หุย โรเบิร์ตมิลกินพบกับผางจุนซู ตารางแข่งรอบ 32 คน session ที่ 2 จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 16.00 น.นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 ชอนเมอร์ฟี่พบกับลู่หาเทียน ฉลามหินมาร์คเซลบี้พบกับโจโอคอนเนอร์ แท็กซี่แกรี่วินสันพบกับสจวตมิงแฮม อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ 142 แต้มอาริกี้วอร์เดนนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ